สวัสดีครับทุกคน เนื่องจากมีผู้ติดตามกลับมาหลังจากที่ไม่ได้กลับมานาน ก็สงสัยเป็นเพราะว่าผมทำคลิป Pixel Painter ละมั้ง เพราะฉะนั้นผมจะวาดตัวเองให้ดีกว่าเดิม ครั้งก่อนวาดได้ไม่โอเคเท่าไหร่ ครั้งนี้จะวาดให้ดีกว่าเดิมครับ จะพยายามลงเงาให้เร็วกว่านี้ พอดีมันไม่ได้แตะ Pixel Painter นานมากแล้วครับ ก็ต้องเข้าใจหน่อยว่าฝีมือก็ต้องตกกันบ้าง เอาล่ะมีโจทย์ที่เหมาะๆอยู่ อุ้ย โอ้โห รูป โอ้ย เดี๋ยว ไม่เอาละ เปลี่ยนห้องดีกว่า YouTube ครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ อยู่ดีๆก็เจอเด็กที่ไหนก็ไม่รู้มาวาดอะไร โอ้โห อนาจารมาก ไม่เข้าใจว่าทำไมภาพแบบนี้มันถึงขึ้นมาอยู่ในหน้าปกได้ โอ้ เวลาจะพอไหมเนี่ย ไม่พออะ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมผมคงต้องหาห้องนานหน่อยละอ๋อ เพลงหายเลย ต้องเอาโจทย์ที่มันดูสมประกอบด้วย อ๋อ เพลงหายไปเลย ช่วงนี้ผมเจ็บคอเล็กน้อยนะครับ ก็อาจจะพูดไม่ชัดนิดหน่อย เอาล่ะ วาดตัวเองกับแอสเรียลใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะวาดออกมาดีกว่าเดิมบ้างไหม จะพยายามครับ เพราะไม่ได้วาดนาน โอ้ แค่ร่างยังไม่โอเคเลย แต่การร่างก็สำคัญอยู่เหมือนกัน อันนี้ขอไม่วาดคอนะครับ เพื่อที่จะได้ประหยัดเวลา หวังว่าทุกคนจะเข้าใจผมนะครับ เพราะวาดคอมันจะใช้เวลานานกว่า และจะกินเวลากว่า เอ้ย ไม่ดิ เอาเป็นแบบกอดดอกไม้ดีกว่า เหมือนใน Undertale ต้นฉบับอะครับ ใครดูก็น่าจะรู้ ก็สงสัยคงต้องทำแนว Pixel Painter เยอะๆหน่อยแล้ว ถึงแม้ว่าจะไม่ได้วาดนานก็ตาม ผมวาดดอกไม้ไม่ค่อยเป็นเลยอะ ดอกไม้แบบพิกเซลวาดไม่ค่อยเป็น โอเค ร่างออกมาดีแล้ว ตอนนี้ต้องรีบวาด เออ
ไอ้กระโปรงปากดี
วันนี้ดวงดีนะครับ วันนี้ผมวาดสวย ไม่ได้ฝึกวาดเลยนะเนี่ย ก็มีแต่ฝึกในภาพร่าง แต่เหมือนจะส่งผลกับใน Pixel Painter ด้วย ผมวาดเก่งขึ้น ใครวาดรูปไม่สวยก็ฝึกวาดไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก็เก่งเองอะ
เราเสร็จแล้วนะทุกคน
เสือก เราเหลือแค่รักนะ
โอ้โหเด็กด่ากัน แต่ผมจะไม่ยุ่ง
เชือก
ถ้ามีคำหยาบมากไปก็ขออภัยนะครับ สำหรับคน เอ้ย สำหรับท่านผู้ชม เอ้ย ไม่ใช่สิ ผมลิ้นพัน เนี่ย สำหรับคนที่เล่นอยู่ในเกมเนี้ย
เนี่ยข้าวไข่เจียว
ใครดูช่องผมมานานก็คงจะรู้แล้วแหละว่าผมชอบแอสเรียลมากๆ
ข้าวไข่เจียวก็อร่อยเหมือนกันนั่นนี่
ถามว่าชอบเพราะอะไรล่ะครับ ก็ คงจะตอบด้วยคำเดียวว่าเพราะเขาน่ารักครับ แล้วเขาก็ใจดีด้วย อันดับสองก็คือแซน เพราะว่าเท่ ใครคิดเหมือนผมช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ อีอีอยากรู้ สีดำมันจะทับกันเกินไป โอ้ย มืดเกิน สีเทาจางๆ ตอนนี้ต้องรีบวาดหน่อยเดี๋ยวเวลาหมดอีก
คนไหนวาดเสร็จแล้ว
เออ อันนี้ลืมวาดดอกไม้เลย ลืมสนิทเลยครับ วาดแบบนี้ เดี๋ยวค่อยตกแต่งทีหลัง ตอนนี้ต้องแข่งกับเวลา เกมนี้มันต้องแข่งกับเวลา ถึงจะมีโหมดอันนั้นก็เหอะ แต่ว่าผมแบบว่าชอบใช้โหมดแบบนี้มากกว่า มันดูแบบเร่งเร้าดี แม้ว่าผมจะเล่น Pixel Painter แต่ผมก็ยังชอบ Undertale มากกว่าอยู่ดี อิอิ ขออนุญาตระบายแบบรวบๆหน่อยนะครับ ต้องรีบแรงเงากันแล้ว โอ้โอ้แหลกแหลก และลายเสื้ออาจจะไม่ได้ระบายเท่าไหร่ เพราะเวลามันไม่เพียงพอแล้ว จะลากแต่ละจุดทีมันไม่ใช่ง่ายๆครับ มันค่อนข้างจะนานอยู่
ของขวัญอะไรเนี่ย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ใครเสร็จแล้วบ้าง
ขวัญเสร็จแล้วบ้าง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอ้โอ้แหลกแหลก เออ ต้องรีบ ต้องรีบ
เวลามาจะหมดเนี่ย
โอ้โห
อยากไปโชว์ผลงานแล้วอ้า
เลยยี่แล้วเพื่อนไหนอ่ะ
น้องก็เร่งไป
อ๋อนี่เพื่อน เวที
เสือกเมื่อเสือก
โอ้ย
อันนี้เสร็จ
ล้นเกินแล้ว
เอามันดูซิมันได้ที่อ่ะ
สกูพ่อมีสักปือเปล่า
เพื่อนไปดู
ผมจะต้องตกแต่งเงาให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ผมชอบวาดแบบนี้
ไม่ต้องแรงเงาก็ได้ จะแรงเงาทำไม แรงเงาก็สวยเหมือนกันนี่ มันแรงจะตาย
แลเงาอาจจะแลไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้วาดนานครับ อ่า ถึงฉากนี้ก็
คงไม่ได้จริงอย่าง
ใส่สีกันหน่อย เนื่องจากเวลาไม่พอไม่สามารถตัดใส่เส้นดำได้แล้วครับ
อืม
เออ มึงก็ดีเนาะไอ้เหี้ยเขาบอกไอ้วาดของฟันมันก็วาดเหี้ยอะไรไม่รู้
ผิดแผน
โอ้โหแหลกแหลก
ไม่เสียเพลงก็เจ้า
ผมจะไม่สนใจคนที่มันด่านะครับ ผมใช้สมาธิ อ่า รีเมคใหม่สวยกว่าเดิม อ่ะ แรงเงาหน้าอีกสักนิดนึง
โอ้ไอ้นี่ก็เพิ่งวาดอ๋อเพิ่งวาดได้ก็ลบไปแล้วก็วาด
ผมมาทำคลิปนะทุกคน อย่าว่าผมเลยละกัน
อันนี้ดีกว่าแมกโนโน่อะแมกโนโน่เออนั่นแหละแมกโนโน่โนโน่
นะโคตรทุนไอ้โง่มึงดูมึงดูมันโหวตให้ไอ้พวกทุนน่ะไอ้เหี้ย
โดโน่ แมคโดนัล กล่องของขวัญ เขาบอกให้กล่องของขวัญ โดนเสร็จแค่
แม่งเกมโคตรมันยาอ่อนเลยไม่เด็กกระโปรงเลย
เออพวกเนี้ย
พยายามโหวตของขวัญกันเยอะๆครับ เพราะว่าให้มันตรงโจทย์ ของผมไม่ตรงโจทย์เองแหละ แต่มาทำคลิป
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ขอบคุณ
โอ้โห ของผมนี่เงียบเลย <laughs> ช่วยไม่ได้
เยอะที่สุดสำหรับเรานะหัวใจอะสี่อันเอง
นี่คือรีบทำคลิปครับ
อืมโอ้ดีกว่าวะอันเล็กๆเนี่ย
อันนี้ขอไม่โหวตให้แล้วกันเพราะว่ามันดูรวบเกินไป
ว่าให้เยอะดีกว่าเอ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 าอะไรเนี่ยอันเล็กมันสวยเออมันไป
ไม่มีใครสนใจคอมเมนต์ผมเลยอะ
อันนั้นมันเละ
ผมคงจะเลือกห้องผิดอีกแล้วสินะ แต่ช่วยไม่ได้อ่า
มามามาส่งให้เราแล้วนะนั่นนั่นอันเนี้ย
ถือว่ามาทำคลิป
เออขอบใจ
เฉยๆครับ
อืมขอบใจดื้อ
ภาพนี้อย่างสวยเลย อันนี้เป็นของขวัญแบบแกล้งคน
เขากันนักนั่นน่ะโอ้ โอ้เย็ดเซ่สิบเอ็ดสิบสี่กับเก้า เก้า
เอาล่ะจบ โอ้ มาอีกแล้วอันนี้ ใครที่เล่น Pixel Painter กรุณาโหวตให้ภาพผมภาพเมื่อกี้ด้วยนะครับ อุตส่าห์วาดสวยแล้ว ก็ยังแรงเงาไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ผมก็แรงเงาแบบนี้อยู่แล้วล่ะ อ้าว กดไม่ออก อ่า อ่า เนี่ยครับ ดูดีขึ้น แค่ลงอาจจะแรงเงาได้ไม่มากเท่าไหร่ เอาล่ะก็ขอ เอ่อ สวัสดีกับ เอ่อ เขาเรียกคำลาจากกันยังไงนะ โทษ โทษทีครับผมลืม เอาเป็นว่าขอให้ เอาเป็นว่าขอให้สนุกกับคลิปที่ดูนี้ครับ อ่า จบ